ยามเย็น เวลาแบบนั้นแสดงว่าคือเที่ยงคืน1 นาทีกับ3 นาทีตรงสะพานอยู่ห่างไม่ไกลกว่า10 ลี้ยามค่ำคืนที่มืดมิดมีลมแรงนี่มันนัดหมายไปทำอย่างว่าหรือนี่ บือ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 แย่ไปจิ้งจอกตัวนี้ยั่วยวนทำให้คนใจเต้นเกินไปแล้วข้าเกิดความลังเลเข้าจนได้ ข้าไม่ได้หวั่นไหวเห็นทีคงต้องคิดคิดหน่อยแล้วต้องคิดว่าข้าไปแล้วต้องทำอะไรต่อบ้าง ต่อให้อยู่ที่เดียวกันแต่ไม่ได้จูบกันก็ไม่ได้กอดกันหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง ข้าเสินหลางข้ารู้ว่าควรทำยังไงต่อจัดการกับยายหนูนั่นดูเอาเถอะข้าจะจัดการกับพวกเจ้ายังไงดี ภรรยาข้าแย่แล้วแย่แล้วจางชุนหัวนี่มันร้ายอย่างอายจริงๆยายจิ้งจอกนี่มันยั่วยวนข้าเกินไปแล้ว เจ้าดูนี่สินี่มันบทกวีนางน่ะขอนัดข้าไปเจอที่สะพานในยามค่ำคืนภรรยาข้าหลังจากนี้พวกเราต้องแบ่งเส้นใต้ชัดเจนระหว่างชายหญิงแล้วล่ะข้าว่าหลังจากนี้หือ ผู้หญิงคนนี้ฉลาดมีไหวพริบเกินไปแล้วนางค้นพบโครงบทกวีนี้ได้ด้วยและหวังจะรอข้าค้นพบนี่เองรอดแล้วรอดแล้วกว่าจะรอดนี่ไม่ง่ายเลย ภรรยาข้าเจ้าเห็นไหมข้าเป็นคนตรงไปตรงมาหรือเปล่าเป็นไงล่ะข้าแถตรงไหม ท่านสามีท่านคงคิดไม่ถึงสินะทำไมถึงได้เขียนบทกวีลงบนกระดาษนี่ล่ะทำไมจู่ๆท่านถึงค้นพบคำประพันธ์ที่ซ่อนไว้ในนี้ด้วยบอกมาสินี่ท่านสนใจนางมากเลยสินะเก็บติดใจมากเลยหรือ เอาเถอะแต่อย่างน้อยก็ถือว่าท่านเป็นเด็กดีนะ ตัดฉากมาที่ภายในเรือนตระกูลจาง คุณหนูท่านคงไม่ใช่คิดว่าจะเชื้อเชิญคุณชายเซินมาที่สะพานหรอกเหรอทำไมถึงยังไม่ไปอีกล่ะ เขาไม่น่าไปหรอกถ้าหากเขาไปจริงๆแสดงว่าข้าดูเขาผิดเกินไป แล้วทำไมท่านถึงยังเชื้อเชิญเขาด้วยล่ะ ข้าก็แค่อยากแย่เขาทดสอบดูว่าเขาเป็นคนยังไงอีกอย่างเป็นการบอกในๆกับจินมู่หลานว่าตัวข้าวางแผนจะฉกผู้ชายของเขาไปนี่แหละ หวังว่าจินมู่หลานจะรู้ตัวนะหวังว่านางจะได้รู้ว่าการเป็นสตรีอันดับหนึ่งอย่างข้าเป็นยังไง ถึงแม้จะไม่ได้ไปนัดหมายกับจางชุนหัวแต่เซินหลานก็ได้เกิดเรื่องดีๆขึ้นนั่นก็คือต้าเปิ่นฟื้นแล้ว ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งแม้บาดเจ็บก็พักฟื้นเป็นเวลากว่าครึ่งเดือนกระดูกก็สมานปกติต่ออีก1 เดือนสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงสลบสลายจนในที่สุดก็ตื่นเสียที ต้าเปิ่นต้าเปิ่นในที่สุดก็ดีจริงๆ ใช่แล้วดีจริงๆเออเปิ่น อะแฮมอะแฮมหลังจากนี้อย่าเรียกข้าว่าเออเปิ่นเลยเจ้าเรียกข้าว่าคุณชายเถอะ ได้เลยเออเปิ่น เรียกข้าว่าคุณชายไม่ใช่เออเปิ่นสิไม่มีปัญหาเออเปิ่น ต้าจวงหลังจากนี้เรียกเขาว่าคุณชายเซินหลานเจ้ารู้หรือเปล่าคุณชาย นี่เจ้าลิงกอริลล่าแกไม่ได้ตั้งใจโง่ใช่ไหม ต้าเปิ่นหลังจากนี้เจ้ารู้ใช่ไหมว่าตัวเองอยู่ที่ไหน ท่านพ่อท่านแม่ของข้าล่ะ น้องชายของเจ้าออกจากเมืองแล้วพ่อเจ้าก็บาดเจ็บไปไหนไม่ได้ไกลหรอกส่วนแม่เลี้ยงเจ้าอยู่ในบ้านนี่แหละ เฮ้อต้าเปิ่นคงไม่คิดอยากจะอยู่บ้านคนอื่นหรอกมั้ง ต้าเปิ่นเซินหลางหน้ามีคนหลายคนอยากจะรังแกเขาเจ้าพอจะช่วยปกป้องเขาได้หรือเปล่า ใครกล้ารังแกเอ้อเปิ่นพวกเขาจะต้องมาตีข้าก่อนห้ามตีเอ้อเปิ่นเด็ดขาดสมกับเป็นต้าเปิ่นเจ้าอยากโดนตีกลับมาไม่ได้หรือไง ตอนนี้เซินหลางยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นักว่าทำไมต้าเปิ่นถึงได้ดูแลเขาดีขนาดนี้ จริงๆแล้วเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะเซินหลางสมัยก่อนค่อนข้างไร้เดียงสาเลยทำให้ต้าเปิ่นต้องคอยดูแลและยามนั้นก็แบ่งขนมชิ้นหนึ่งให้พอต้าเปิ่นโตขึ้นมาจึงไม่มีใครให้ขนมเขาอีกเลยและไม่มีใครเล่นกับเขาด้วยมีเพียงแค่เซินหลางเท่านั้น ต้าเปิ่นพอได้ยินว่าปกป้องเซินหลางเขาเลยเชื่อฟังทันทีจากนั้นมาก็ได้ตั้งรากอยู่ที่เรือนขุนนางโพ่ ต่อจากนั้น ท่านสามีพรุ่งนี้ข้าวางแผนจะทดสอบกล้ามเนื้อของต้าเปิ่นหน่อยด้วยแกนกระดูกของเขาแล้วข้าสงสัยว่าเขาน่าจะเรียนรู้วรยุทธ์ระดับสูงได้ ร่างกายของต้าเปิ่นนั้นพิเศษจริงๆนั่นแหละถึงแม้จะสูงและดูกำยำขนาดนั้นแต่ความสามารถฟื้นฟูเร็วมากจริงๆไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีพรสวรรค์ก็ได้นะ แย่ละสิหากมีพรสวรรค์แบบพระเอกและข้าทำไมถึงไม่มีเลย พรุ่งนี้ข้าว่าจะทดสอบหน่อยดีกว่าบางทีข้าเซินหลางคนนี้อาจจะมีพรสวรรค์สุดยอดอยู่ก็ได้ ข้าอาจจะเป็นพวกหายากใน100 ปีอะไรงี้ไม่สิอัจฉริยะในหมื่นปีแน่ๆ ท่านสามีนี่ก็ดึกมากแล้วท่านไปพักผ่อนเถอะ ได้ น่าเบื่อน่าเบื่อเกินไปแล้ว ข้าเซินหลางพอเอาชนะมาได้หมดแบบนี้พอมานั่งเงียบๆก็เบื่อเบื่อแฮะอีกอย่างนี่ก็ผ่านไปหลายวันแล้วกฎของราชายังไม่ออกคำสั่งใหม่ลงมาอีกหรือไงกัน หือเสียงน้ำ หรือว่ามู่หลานกำลังอาบน้ำอยู่ ไปแอบดูดีไหมนะไม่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 ได้ข้าเป็นลูกผู้ชายจะทำเรื่องน่ารังเกียจแบบนั้นได้ยังไงกันถ้าหากมู่หลานรู้เรื่องเข้าแล้วหน้าข้าเสินหลานจะเอาไปไว้ที่ไหน ต่อมา ในเมื่อกลัวเสียหน้าแล้วเช่นนั้นก็แค่ปกปิดใบหน้าก็สิ้นเรื่องอีกอย่างข้าเสินหลางก็เชี่ยวชาญการปีนกำแพงมากกว่าอ่านหนังสือใต้แสงจันทร์อยู่แล้วไม่ใช่โจรชั่วมาแอบดูผู้หญิงอาบน้ำเสียหน่อย บัดซบไอ้กำแพงนี่มันสูงเกินไปแล้วข้าชักจะกลัวแล้วนะ ฮ่าฮ่าต่อให้ถูกภรรยาจับได้ข้าก็แค่อ้างว่าข้าอ่านหนังสือใต้แสงจันทร์ก็พอ ไหนข้าขอดูหน่อยสิ ท่านราชามีคำสั่งเสินหลางได้โปรดรับด้วยท่านราชามีคำสั่งเสินหลางได้โปรดรับด้วยเอ๋ ข้าตายแน่ ข้าตายแน่ๆเลย มู่หลานมองไม่เห็นงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้น่าลมพัดกอบไม่ไหวแล้ว จะเจ็บ ตัดฉากมาที่โถงขุนนางโพ่ กงกงราชสำนัก คุณชายเซินท่านราชาได้มอบราชฎีกามาให้ท่าน เหตุใดถึงได้ปล่อยให้รอนานเช่นนี้ล่ะ กงกงใจเย็นก่อนนี่เป็นของขวัญถุงชาท่านลองเอาไปกินได้นะ โดนตำหนิเลยเหรอแล้วไหนของที่เจ้าจะส่งมอบเล่า ถุงเงินหนาแน่นเกรงว่าน่าจะหลายร้อยทองเรือนขุนนางเสวียนมู่ทำแบบนี้ได้ตั้งแต่ตอนไหนกันนะ เจ้าสามัญชนน้อยดูไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลยสินะ เจ้าให้เงินข้ามากว่าว่าข้าจะไม่ตบหน้าเจ้าหรอกหรือ ท่านราชามีข้อความให้คุกเข่าเถอะ ท่านราชาได้กล่าวว่าเซินหลางรายงานการบำเพ็ญประโยชน์ที่ทรงเกียรติแก่ซาจิน ทั้งการทรยศต่อบัณฑิตได้ดี หมายความว่าอย่างไงสามีของข้าโดดเด่นและมีพรสวรรค์มาก นี่ท่านราชาคิดจะทำให้เขาอับอายอย่างนั้นหรือไงกัน บัณฑิตในที่นี้แน่นอนว่าเกี่ยวข้องในแง่ของสถาบันที่เซินหลางไม่เคยสอบผ่านเมื่อครั้งนั้น และต้องให้ผู้ที่มีองค์ความรู้ได้ศึกษาอยู่ในสถาบันใหญ่ ราชาของพวกเรานี่หลายกาจมากเลยนะ ท่านพ่อตาเตรียมพร้อมรับมือกับศึกเอาไว้เลยเถอะ ในยามแรกที่สถาบันเปิดรับศิษย์ขุนนางระดับสูง แต่ต่อมามีพวกพ่อค้าที่ร่ำรวยมากขึ้น และก็ได้ส่งลูกของตนมายังสถาบันใหญ่ เพื่อให้มาทัดเทียมกับลูกของพวกชนชั้นสูง นอกจากนี้ผลประโยชน์มหาศาลมีลูกหลานเรียนอยู่ที่นั่น ก็จะได้ทั้งเกียรติและชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ส่วนนี้เองทางพวกขุนนางชั้นสูงต่างก็ส่งลูกของตนมาเรียนที่นี่กันเยอะ สถาบันใหญ่จึงกลายเป็นที่นิยมสำหรับพวกตระกูลที่ร่ำรวย หากจบมาได้รับบัตรก็จะเป็นเกียรติ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คัดคน เลยเต็มไปด้วยพวกน่ารังเกียจทุกประเภท ตอนนี้สถาบันใหญ่ถือว่าเป็นจุดตกต่ำ เนื่องด้วยเซินหลางกับเสวียนวู่โพ่ไม่ได้เพียงแต่จะช่วยชีวิตเจ้าหญิงหนิงหลัว แต่ยังเปิดโปงแผนสมรู้ร่วมคิดของซาจินล่วงหน้าอีกด้วย เซินหลางเลยได้รับใบประกาศนียบัตรไว้ติดตน ซึ่งนี่ก็ขายดั่งตบหน้าเรือนขุนนางเสวียนวู่โพ่อย่างมาก แต่ก็จำเป็นต้องก้มหัวเพื่อขอบคุณอยู่ดี อธิบายได้ว่าเซินหลางไม่ได้จบพวกสถาบันขุนนางมา แต่กลับเปิดโปงสิ่งที่พวกคนจบขุนนางมาได้ ทางสถาบันแลเห็น ก็เลยมอบใบให้เซินหลางอีกทีหนึ่ง ยามนี้เหลือเวลาพักให้พวกเราไม่มากแล้ว เกรงว่าน่าจะเงียบสงบสัก5 วัน 6 วันเท่านั้น ในฐานะที่เป็นสุภาพบุรุษอย่างข้า สิ่งที่ไม่ชอบที่สุดคือการแก้แค้นทำร้ายผู้อื่น ช่วยไม่ได้จริงๆนะ ที่โลกต้องบีบบังคับให้ข้าเป็นแบบนี้ หือ พวกท่านรีบไปเร็วเกินไปแล้วข้ายังพูดไม่จบเลย วันต่อมาในยามค่ำ ฮ่าฮ่าวันนี้มู่หลานก็ไปอาบน้ำสินะ หลังจากนั้นไม่นาน ในค่ำคืนที่มืดมิดแบบนี้ไม่เหมาะจะอ่านหนังสือแน่ ถ้าหากอ่านหนังสือมีหวังคงดูแปลกชอบกล เอ๋ จินมู่หลานเจ้าทำแบบนี้ได้ยังไงหมายความว่ายังไงกันนี่มันเกินไปแล้วนะ วันต่อมายามเช้า ไม่กินแล้ว มู่หลานเจ้าทำแบบนี้เพราะว่าเกิดมาน้อยเนื้อต่ำใจอย่างนั้นสินะ ยังไงหรือไม่นะ แล้วเจ้าทำแบบนี้พอข้าตบแต่งกับเรือนขุนนางที่ร่ำรวยมากินข้าวบ้านเจ้าอย่างนั้นสินะ จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงท่านสามีท่านอย่าคิดเช่นนั้นสิ งั้นเจ้าก็เลือกปฏิบัติกับข้าเพราะข้าเป็นพวกไม่เอาไหนไม่มีวิทยายุทธไม่มีชื่อเสียงถูกไหม ท่านสามีทำไมท่านถึงได้คิดแบบนี้ล่ะข้าน่ะไม่เคยคิดแบบนี้เลยนะ ท่านสามีข้าน่ะชอบท่านมากเลยนะใครบอกท่านไม่มีใจล่ะท่านเข้าใจผิดหรือเปล่า ในเมื่อเจ้าไม่ได้เลือกปฏิบัติกับข้าเช่นนั้นตอนเจ้าอาบน้ำเหตุใดถึงปิดหน้าต่างเล่า หรือว่าเจ้าคิดว่าข้าแอบดูหรือว่าเจ้าคิดว่าข้าเป็นผู้ชายเลวทรามมากเลยอย่างนั้นสินะจินมู่หลานพวกเราแต่งงานเป็นสามีภรรยากันก็ควรมีความเชื่อใจกันหน่อยหรือเปล่า ในเมื่อท่านสามีคิดเช่นนี้พวกเรามาเล่นกันหน่อยดีไหม ไม่ไม่ไม่มู่หลานสามีผิดไปแล้วสามีผิดไปแล้วจริงๆ ก็ภรรยาข้าอย่านะขาข้าจะหักแล้วจะหักแล้ว หลังจากอาหารเช้าต้าเปิ่นก็มาทดสอบผลกล้ามเนื้อ ปรมาจารย์วรยุทธ์ผู้หนึ่งจงชู่เคอเป็นอาจารย์ของจินมู่หลานได้เดินทางมายังเรือนขุนนางเสวียนมู่โพ่เพื่อทดสอบตัวต้าเปิ่น จงชู่เคอหนึ่งในปรมาจารย์ยุทธการต่อสู้ระดับสูงของแคว้นเย่ อัจฉริยะศิลปะการต่อสู้น้อยคนนับหมื่นหายากนักหายากยิ่งกว่าจินมู่หลานเสียอีก อาจารย์จงช่วยดูข้าหน่อยได้ไหมว่าข้าเป็นอัจฉริยะที่หายากนับพันปีหรือเปล่า ลึกล้ำยากจะยังถึงแม้แต่ปรมาจารย์อย่างข้าก็ยังมองไม่ออกฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าที่แท้ข้าก็เป็นอัจฉริยะหายากสินะแม้แต่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังมองไม่ออกเลย เมื่อคืนยามกลางวันมู่หลานได้ฝึกวรยุทธ์กับเซินหลางทั่วทั้งร่างกายส่งผลให้ร่างกายของเขานั้นเจ็บปวดจนแทบจะระเบิดออกมาแต่ยังโชคดีที่มู่หลานก็เตรียมยารักษาไว้ให้เป็นน้ำชุบสมุนไพรที่ผลค่อนข้างน่าประหลาดเพียงค่ำคืนเดียวเซินหลางก็กลับเป็นปกติเดินคล่องเหลากับลม ฮ่าฮ่าข้านี่ช่างเป็นอัจฉริยะที่หายากจริงๆแม้แต่ปรมาจารย์ระดับสูงก็ยังมองไม่ออกแต่นั่นก็ทำให้เขาเกิดความคิดผิดๆขึ้นมาได้ ภรรยาข้าข้าอยากจะฝึกวรยุทธ์ ท่านสามีเหตุใดถึงคิดแบบนี้ล่ะ ลูกผู้ชายควรพึ่งพาตัวเองภรรยาข้าเจ้าน่ะโดดเด่นแล้วข้าคิดว่าข้าเองก็ต้องเดินตามรอยของเจ้าบ้างไม่เช่นนั้นเกรงว่าอาจจะไม่ได้เห็นแผ่นหลังที่งดงามของเจ้าอีกแน่ๆท่านสามีท่านฝึกวรยุทธ์เพื่อจุดประสงค์อะไรล่ะ เป็นเกมใช่ไหมงั้นโดน20รอบซะ โอ้ยข้าผิดไปแล้วท่านสามีอย่าทำร้ายข้าเลย แน่นอนก็แก้แค้นไงข้าจะทรมานเจ้าสักร้อยรอบพันรอบเลย แน่นอนข้าจะฝึกก็เพราะจะได้ปกป้องภรรยาข้าปกป้องพ่อตาแม่ยายและคนอื่นๆไงล่ะ เฮ้ท่านสามีมีเป้าหมายที่เจาะจงกว่านี้อีกหรือเปล่า เป้าหมายข้านั้นง่ายดายมาก ฝึกครึ่งชั่วโมงไม่ต้องลำบากมากเกินไป1 ปีนี้จัดการกับพวกศัตรูที่แข็งแกร่งให้หมด